สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับโรตีไข่กรอบไส้กล้วยน้ำว้า เจ๊ปานใช้ไข่แทนแป้งโรตี เป็นของว่างทานเล่นที่ทำง่ายๆด้วยวัตถุดิบในครัว ได้ประโยชน์ ราดน้ำผึ้ง หรือจะใส่นมข้น อร่อยมากๆค่ะ ขั้นตอนง่ายๆนะคะ เจ๊ปานจะเริ่มจากการเตรียมกล้วยก่อนเลยค่ะ นำกล้วยมาปอกเปลือกนะคะ แล้วก็หั่นให้เป็นแว่นๆ จะแนวตั้งแนวนอนหรือแนวเฉียงแบบไหนก็ได้ค่ะ ทำทานเองใส่กล้วยเยอะๆเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเจ๊ปานจะตอกไข่หนึ่งฟอง แล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อย ใส่แป้งข้าวโพดเล็กน้อยค่ะ นำมาตีให้แป้งไข่และเกลือเข้าเนื้อกันนะคะ แป้งข้าวโพดที่ใส่จะช่วยให้ไข่กรอบขึ้นนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อยค่ะ ค่อยๆเกลี่ยน้ำมันให้ทั่วกระทะนะคะ ถ้าเป็นกระทะเทฟลอนยิ่งดีเลยค่ะ ตั้งไฟอ่อนๆนะคะ นำไข่ลงมาเทในกระทะแบบนี้เลยค่ะ ค่อยๆเกลี่ยไข่ให้ทั่วกระทะนะคะ ให้ความหนาของกระทะเท่าๆกันค่ะ แล้วนำกล้วยน้ำว้าที่เราหั่นเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปตรงกลางไข่เลยค่ะ ไข่เริ่มสุกแล้วใช้ไม้พายค่อยๆแซะบริเวณขอบกระทะนะคะ ไข่เขาก็จะล่อนออกมาแบบนี้เลยค่ะ ค่อยๆนำแผ่นไข่ที่ได้นะคะ มาปิดทับบริเวณกล้วยที่อยู่ตรงกลางให้ครบทั้งสี่มุมเลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โรตีไข่ไส้กล้วยน้ำว้า ทำง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้ไม่ต้องง้ออาบังแล้วนะคะ ทำทานเองที่บ้านได้เลย เพื่อนๆอยากทานโรตีกี่แผ่นก็ทำได้เลยค่ะ ไข่หนึ่งฟองก็จะได้โรตีหนึ่งชุดนะคะ เจ๊ปานก็ทำเพลินมากๆเลยค่ะ โรตีไข่ทำในกระทะง่ายๆ แค่ตอกไข่ใส่แป้งมันสำปะหลังหรือแป้งข้าวโพด ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย คนไข่ให้เข้าเนื้อกับแป้งและเกลือแล้ว นำมาแผ่ในกระทะ แล้วก็ใส่กล้วยน้ำว้าที่เราหั่นเอาไว้ไว้ตรงกลาง ค่อยๆตะล่อมให้เนื้อไข่ปิดทับกล้วยแบบนี้เลยค่ะ เป็นโรตีไส้กล้วยน้ำว้าที่ทำง่ายแล้วก็น่าทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟเป็นมื้อเช้าหรือของว่างทานเล่นแล้วค่ะ เจ๊ปานราดน้ำผึ้งนะคะ เพื่อนๆจะราดเป็นนมข้น หรือว่าจะทานแบบนี้เลยไม่ราดอะไรก็อร่อยค่ะ โรตีไข่กรอบไส้กล้วยน้ำว้า เมนูเพื่อสุขภาพ ทำง่าย แถมอร่อยมากๆเลยค่ะ ทานคู่กับชากาแฟหรือนมสดเข้ากันมากเลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานจะหั่นข้างในให้ดูนะคะ หั่นง่ายมากๆเลย แป้งโรตีบางเฉียบ ได้เนื้อในเป็นกล้วยน้ำว้า ร้อนๆนุ่มๆแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆสามารถต่อยอดทำขายได้ด้วยนะคะ เจ๊ปานขอตัวไปทานโรตีไข่กรอบไส้กล้วยน้ำว้าก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปาน สำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ